แอนทองประสมโพสต์รูปคู่ล่าสุด แพทริเซียกู๊ด พร้อมแคปชั่นอยากหาจังหวะเป็นคุณแม่ทำเอาหลายคนตกใจกันเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการแต่งงานแพทริเซียกู๊ดและโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าชีวิตหลังแต่งงานแพทริเซียโน้ตวิเศษนั้นยิ่งสวีทหวานมากขึ้นแถมโน้ตวิเศษคลั่งรักแพทริเซียหนักมาก และต้องบอกเลยว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อสะใภ้คนเล็กอย่างแพทริเซียกู๊ดประกาศท้องทายาทหมื่นล้านแล้วหลังแต่งโน้ตวิเศษ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Surprise Incredibly excited to announce that we are expecting our little one in twenty twenty-three เซอร์ไพระ ตื่นเต้นมากที่จะประกาศว่าเรากำลังจะมีเจ้าตัวน้อยของเราในปี สองพันยี่สิบสาม ท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย ล่าสุดทางด้านแอนทองประสมโพสต์รูปคู่ล่าสุดแพทริเซียกู๊ดทำหลายคนตกใจ โดยทางด้านแอนทองประสมได้ออกมาโพสต์รูปภาพซึ่งเป็นซีนหนึ่งในละครเรื่องเกมรักทรยศ ซึ่งงานนี้ทำเอาหลายคนถึงกับตกใจทำไมคุณแม่ท้องโตไวจังก่อนที่จะมีชาวเน็ตเข้ามาเฉลยว่าเป็นแค่ฉากหนึ่งในละครเท่านั้นจ้าโดยทางด้านแอนทองประสมได้ระบุแคปชั่นแอนทองประสมว่าเบื่อชีวิตอิสระอยากหาจังหวะเป็นคุณแม่กับเขาบ้างและเกมรักทรยศ